สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการขาดทุนสะสมของหุ้น จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเคยเข้าไปดูงบผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัท ซึ่งเราก็จะเจอในส่วนของกำไรสะสมบ้าง บางทีก็จะเจอในส่วนของขาดทุนสะสม ซึ่งในส่วนของกำไรสะสมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะครับ ก็คือบริษัทมีกำไรแล้วก็ เลยมีกำไรสะสมอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับบริษัทที่มีขาดทุนสะสม หลายๆคนอาจจะเกิดการตั้งคำถามแล้วนะครับ ว่าบริษัทนั้นยังมีความน่าสนใจอยู่หรือเปล่า การที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ จะมีการขาดทุนสะสม เท่าที่ผมเคยเจอนะ จะมีอยู่ด้วยกัน2กรณี กรณีแรกนะครับ ก็คือผลประกอบการของตัวบริษัทเนี่ยมีการขาดทุน แล้วก็ขาดทุนติดต่อกันมานะครับ จนทำให้ตัวบริษัทนั้นมีขาดทุนสะสม นี่คือกรณีแรกนะครับ ส่วนกรณีที่2ก็คือมันเป็นการขาดทุนสะสมทางบัญชี ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยเนาะ ผมเองเนี่ยเท่าที่เคยเจอก็เจอประมาณไม่เกิน 2-3 บริษัทนะครับ ที่พบว่ามีการขาดทุนสะสมทางบัญชีนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ก็อย่างหุ้น BTS ที่ผลประกอบการของตัวบริษัทก็มีกำไรมาตลอดเลย แล้วก็เขามีการจ่ายปันผลตลอดด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้น เราจะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยเขามีขาดทุนสะสม โดยที่ขาดทุนสะสมของหุ้น BTS หลักๆเลยนะครับ ก็จะมาจากในส่วนของการสำรองเผื่อหนี้สงสัยว่าจะสูญ แล้วก็การสำรองเผื่อการด้อยค่าของสินทรัพย์ของตัวบริษัท ก็เลยมีผลทำให้ตัวบริษัทนั้นมีขาดทุนสะสมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าถามว่าบริษัทที่มีขาดทุนสะสมยังมีความน่าสนใจหรือเปล่า ผมก็อาจจะต้องเข้ามาดูในรายละเอียดนะครับ ว่าผลการขาดทุนสะสมเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากผลประกอบการที่มันผ่านมาที่ตัวบริษัทเขาขาดทุนมาตลอดเลยหรือเปล่า หรือเกิดจากในส่วนของผลการขาดทุนทางบัญชีหรือเปล่า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเกิดจากการขาดทุนทางบัญชีนะครับ มีการสำรองหนี้เสีย มีการสำรองการด้อยค่าของสินทรัพย์ของตัวบริษัทอะไรพวกนี้ จนมีผลทำให้ตัวบริษัทนั้นมีขาดทุนสะสม แต่ว่าในงบผลประกอบการที่เกิดขึ้นเนี่ยเขายังมีกำไรอยู่เลยเนี่ย ผมก็อาจจะยังมองว่าหุ้นตัวนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่ก็ได้ นะครับ ทีนี้สำหรับบริษัทที่มีขาดทุนสะสม เราจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่าเขามีการล้างขาดทุนสะสม บริษัทนี้มีการล้างขาดทุนสะสมทำให้ตัวบริษัทมีกำไรสะสม แล้วก็ นำกำไรสะสมนั้นมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอะไรประมาณนี้ที่เราเคยได้ยินนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าบริษัทที่มีการล้างขาดทุนสะสมได้สำเร็จแล้ว เป็นบริษัทที่น่าสนใจหรือเปล่า คำตอบจากผมนะครับ อันนี้มุมมองส่วนตัวผมนะ ผมก็ต้องกลับมาดูอีกแหละว่าการล้างขาดทุนสะสมของบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาล้างด้วยวิธีไหนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าการล้างขาดทุนสะสมนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน2กรณีเช่นกัน กรณีแรกนะครับ ก็เกิดจากในส่วนของผลประกอบการของตัวบริษัทนั้นมีกำไรทำให้เขาเอากำไรนั้นมาปิดในส่วนของขาดทุนสะสมนะครับ จนหมด อาจจะปิดภายในปีเดียว 2 ปีหรือกี่ปีก็ช่าง แต่เขาสามารถที่จะล้างขาดทุนได้สำเร็จ กับกรณีที่2นะครับ ก็คือเขามีการใช้วิธีการบางอย่างในการล้างขาดทุนสะสม อาทิเช่นการลดทุนหรือการลดราคาพาของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ เพื่อเอา ทุนที่เขาลดออกไปเนี่ยไปล้างขาดทุนสะสม ทำให้ตัวบริษัทนั้นมีกำไรสะสมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการใช้วิธีการบางอย่างในการล้างขาดทุนสะสม สำหรับในส่วนของกรณีการใช้วิธีการบางอย่างในการล้างขาดทุนสะสม อย่างตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีลดทุนกับลดราคาพา ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมเองนะ ผมมองว่าในส่วนของบริษัทเนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์นะครับ จากการที่เขาก็จะไม่มีขาดทุนสะสมแล้ว ซึ่งดีไม่ดีเขาอาจจะมีกำไรสะสมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างพวกเราเนี่ยแน่นอนครับเสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าการที่ลดทุนนะครับ พวกลดราคาพาหรืออะไรพวกนี้มันจะมีผลในเรื่องของมูลค่าที่มันลดลง พอมูลค่าของหุ้นตัวนั้นลดลงนะครับ แน่นอนว่าราคาบนกระดานของหุ้นตัวนั้นก็จะลดลงมาด้วย มันไม่ใช่การแตกพานะครับ ต้องบอกงี้ ถ้าการแตกพาคือราคามันก็ยังจะเท่าเดิมอยู่นะครับ แต่อันนี้คือราคามันก็จะลดลงมานะครับ ก็เรียกว่ามันเป็นการ dilution effect ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมมาพิจารณาเนาะบริษัทที่เขามีการล้างขาดทุนได้สำเร็จแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมาดูตรงนี้อีกแหละว่าเขาล้างขาดทุนสะสมจากวิธีการอะไร ถ้าเกิดจากในส่วนของผลประกอบการของตัวบริษัทที่มีกำไรนะครับจนเอากำไรมาล้างขาดทุนสะสมได้สำเร็จเนี่ยผมมองว่าบริษัทนี้มีความน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการใช้วิธีการบางอย่างในการล้างขาดทุนสะสมของตัวบริษัทนั้นๆนะครับ ผมเองอาจจะเฝ้ารอดูไปก่อน หรือว่า wait and see ไปก่อน รอว่าหลังจากที่เขาล้างขาดทุนสะสมแล้ว ผลประกอบการหลังจากนั้นนะครับ จะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผลประกอบการนั้นเริ่มดีขึ้นมานะครับ ผมก็จะมองว่าบริษัทนั้นๆเริ่มมีความน่าสนใจแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผลประกอบการยังออกมาแย่เหมือนเดิมนะครับ ขนาดล้างขาดทุนสะสมแล้วก็ยังแย่เหมือนเดิมเนี่ย ผมก็อาจจะมองว่าบริษัทนั้นๆดูไม่มีความน่าสนใจนั่นเอง สรุปนะครับก็คือบริษัทที่มีขาดทุนสะสมก็ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะครับเราต้องเข้าไปดูในรายละเอียดด้วยว่าขาดทุนสะสมของเขานั้นมันเกิดจากกรณีอะไรนะครับและเช่นเดียวกันนะครับการล้างขาดทุนสะสม ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดด้วยว่าเขาล้างขาดทุนสะสมด้วยวิธีการอะไรนะครับ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะสำหรับหุ้นตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจอยู่นะครับลองเข้าไปดูในงบผลประกอบการดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับแล้วก็ดูตรงกำไรหรือขาดทุนสะสมนะครับมันจะมีบอกอยู่ ถ้าเราเจอขาดทุนสะสมเราก็ค่อยเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับรายละเอียดนะมันจะอยู่ในผลประกอบการที่เขามีการประกาศทุกๆไตรมาสนะครับหรือว่าเข้าไปดูในรายงาน 56-1 ก็ได้นะครับอันนั้นจะค่อนข้างบอกละเอียดหน่อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของแนวโน้มของตลาดหุ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าแนวโน้มไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะในส่วนของดัชนีเซ็ตนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟรายวันเราจะเห็นว่าดัชนีเซ็ตนะครับก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาแล้ว ซึ่งก็ ต้องมาติดตามกันว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยดัชนีเซ็ตนะครับจะสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 200 วันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของปัจจัยโลกในช่วงนี้ซึ่งน่าจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นบ้านเราอยู่พอสมควรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าในช่วงนี้ด้วยนะครับ